กูจนปัญญาจริงๆครับ คือผมครับดีไซน์สติกเกอร์ไลน์เด็กเฮียขยับได้ออกมาแล้วต้องการให้มันมีเสียง
คืองี้นะครับ
พอแล้วหลานเอ้ย แต่หลังจากคิดมาสักพักครับ ผมรู้สึกว่าการใส่เสียงนั้นมันค่อนข้างที่ขัดกับหลักการในการทำสติกเกอร์ของผมพอสมควร ผมยกตัวอย่างตัวนี้ครับที่มีเสียงว่าขอบคุณมากครับ ในคลิปของผมครับ ผมยกตัวอย่างการใช้ว่าเป็นแบบนี้ สวัสดีครับทุกคนครับ กูขอโทษ โอ้ยงานอ่ะ พอๆบ้างกูไม่ไหวแล้ว เข้าห้องสอบแล้วโชคดีเพื่อนๆ ด้วยการยกมือของมันครับ มันสามารถที่ใช้ได้หลากหลายบริบท แต่พอมันมีเสียงขอบคุณเข้ามาเนี่ย การใช้งานมันกลับลดลง ทีนี้คุณก็อาจจะบอกครับว่ามึงก็ทำเสียงพนมมืออย่างเดียวไปสิ ซึ่งก็เป็นวิธีแก้ที่ถูกต้องครับ แต่นั่นครับผมทำกับสติกเกอร์ตัวอื่นไปเยอะแล้ว สุดท้ายแล้วครับณจุดจุดหนึ่งมึงก็ต้องมีสติกเกอร์ที่มันมีคำพูดอยู่ดี อีกอย่างครับ การจะทำสติกเกอร์มีเสียงได้ คุณจะต้องผ่าน Official แล้วทางญี่ปุ่นครับแม่งค่อนข้างจะเคร่งพอสมควร ถามว่าทำไมกูถึงรู้เนอะเหรอครับ อ่ะแต่ไม่เป็นไรครับ การทำแบบนี้หมายความว่าผมสามารถที่ทำตาม vision ของตัวเองได้ อย่างเช่นนางฟ้ากับซาตานอันนี้ ด้วยตัวของมันเองครับ มันไม่มี context อะไรเลย โดยผมได้ออกแบบไปสองตัวนี้ให้มันเป็นเหมือนคำพูดแทนตัวของคุณในเวอร์ชันที่ดีแล้วก็แย่ เฮ้ยศุกร์เนี่ยปาร์ตี้เปล่าศุกร์นี้ไม่น่าได้ว่ะเพื่อนกูต้องอ่านหนังสือว่ะแต่แม่งวงโปรดกูไปวันนั้นนี่หว่า ผมเกรงว่าอะไรแบบนี้ครับแม่งไม่น่าจะถูกอนุมัติสักเท่าไหร่สติกเกอร์ลายส้นตีนอะไรแม่งมีคู่มือในการใช้งานด้วย แต่นี่เลยครับคือสิ่งที่ผมต้องการ แนวคิดของผมกับการออกแบบสติกเกอร์ครับคือมันไม่ใช่สิ่งที่จะแปะเพื่อแทนคำพูดของคุณ แต่มันคือส่วนประกอบเสริมคำพูดของคุณ เสริมสร้าง character ของผู้ใช้ให้ชัดเจนยิ่งขึ้น ดังนั้นไอ้สปริงเด้งอันนี้ครับคุณสามารถสแปมรัวๆสร้างความน่ารำคาญได้ หรือบอกอาจารย์เป็นอะไรว่ามึงก็ไม่รู้เหมือนกัน และไอ้แนวคิดอันนี้ครับใช้ได้กับสติกเกอร์ทุกอัน และถึงแม้ผมจะเป็นคนสร้างมันครับผมก็ยังไม่ได้ลองใช้เลยจริงๆเหมือนกัน มึงคิดว่าคนแบบกูนี่จะมีคนอยากคุยด้วยเหรอ ผมจึงหวังว่าคุณครับจะได้ลองเอาไปใช้ แล้วส่งมาให้ผมดูอีกทีครับว่ามันเป็นยังไงบ้าง ไม่แน่ครับถ้าไม่มีอันตลกเยอะๆเดี๋ยวผมจะมารวบรวมพากย์เสียงบทสนทนาให้อีกที ส่งมาในเพจไม่ก็ TikTok แล้วกันครับ